สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับมื้อนี้พามาพ้อกับบรรยากาศนะครับ ท้องทุ่งนานะครับ ผมของ <coughs> จักรินรถปลดป้ายนะครับ เป็นท้องทุ่งนาภาคอีสานนะครับ ผมที่ก็กำลังฝนตกใหม่ๆนะครับ นี่ก็พามาดูบรรยากาศนะครับ ผมท้องทุ่งนานะครับ วิถีนะครับบ้านๆนะครับ ผมนะฮะอาชีพก็หารถมาขายพอได้เงินนะครับ ผมเลี้ยงชีพนะครับ ผมขอบคุณพี่พี่คุณพ่อคุณแม่คุณอาทุกท่านนะครับ ผมที่ให้กำลังใจช่วยอุปการะนะครับ เพจช่องรถมือสองนะครับ เราก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรนะครับ ผมขากำปั้นมานะครับ ผมก็บรรยากาศอยู่ประมาณนี้นะครับ ผมตามท้องทุ่งนาอีสานของผมนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ผมที่ช่วยอุปการะช่วยซื้อรถกับผมนะครับ เป็นพ่อค้าที่ค้ากำปั้นมานะฮะไม่มีอะไรติดไม้ติดมือมาเลยนะครับ มีแต่ร่างกายที่พ่อแม่ให้มานะครับ ก็เริ่มต้นมาด้วยความลำบากนะครับ ก็ทำงานก่อสร้างนะครับ เป็นลูกจ้างเขาก็หลายปีนะครับ ผม <coughs> ก็ไม่ได้ร่ำไม่ได้รวยอะไรนะฮะซื้อรถมาขายก็ได้เงินจากผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะช่วยอุปการะช่วยให้เงินก้อนมาลงทุนนะครับ ผมก็พอได้แต่เลี้ยงชีพไปนะครับ <coughs> อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศท้องถิ่นบ้านของผมนะครับ ผมนะฮะหมู่บ้านของผมนี้ไม่ใหญ่นะครับ ประมาณ50หลังคาเรือน60หลังคาเรือนประมาณนี้นะครับ ผมอยู่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ ผมนะฮะบรรยากาศนะครับ ผมท้องทุ่งนานะครับนี่เป็นประมาณนี้ผมก็ไม่มีนานะครับ ผมนะฮะอันนี้ก็เป็นนาของเขานะครับ ผมเอามาถ่ายให้ชมให้ดู ของผมเนี่ยจะเป็นแถวนี้นะครับนี่ประมาณไม่ถึง2ไร่นะครับ ของผมเองนะครับตัวนี้นะครับ มีแค่นี้แหละครับ หมดเนื้อหมดตัว พี่น้องท่านใด ก็มีตังมีเงินก็ช่วยซื้อผมหน่อยนะครับนะฮะช่วยเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับ ไม่ได้ร่ำไม่ได้รวยนะครับ ก็ทำรถแท็กซี่ปลดป้ายก็วิ่งจากบ้านไปหารถมาขายก็ประมาณ500กว่ากิโลนะครับ ผมแล้วก็ทำอาชีพใจรักอีกหนึ่งอย่างก็คือทำหนังกลางแปลงนะครับ ผมก็ท่านใดอยู่เขตจังหวัดสุรินทร์ร้อยเอ็ดบุรีรัมย์สนใจจะว่าจ้างก็ทักทายมาได้นะครับทำรถขายด้วยทำหนังด้วยนะครับ <coughs> กำไรเล็กๆน้อยๆพอได้เลี้ยงชีพนะครับ นี่ก็เป็นสระของผมนะครับ ผมพอดีเขามาเอาดินไปขายเขาจกให้นะครับ ผมก็บอกว่าจกสระให้ผมหน่อยคือดินเขาไปขายนะครับ แล้วก็ผมก็เอาด้วยนะฮะเลี้ยงปลาเลี้ยงหอย กุ้งคงเลี้ยงไม่ได้นะครับ <coughs> บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ ผมท้องทุ่งนาอีสานนะครับ อันนี้เดินมาดู มันเป็นดินทรายนะครับที่บ้านนะครับ ผมนะดินเริ่มพังลงแล้วนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับทุกท่านครับผมสวัสดี FC ทุกท่าน ทางจักรินรถปลดป้ายนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนนะฮะ ก็เอารถไป ที่อู่ช่างเนียบไปส่งช่างเนียบ2คันนะครับ แล้วก็เอารถไปเปลี่ยนกระจกด้วยนะครับวันนี้ กระจกมีเศษ พวกสะเก็ดหินอะไรก็เลยดูไม่ค่อยนั้นก็เลยเปลี่ยนให้ลูกค้าเลย ก็เป็นเงินของลูกค้าอยู่ดีนะครับก็ เปลี่ยนได้หลายอย่างอยู่นะครับก็หมดพอสมควรอยู่ เพื่อที่จะให้รถของลูกค้าใช้ยาวๆนะครับ วันนี้ก็พี่ปุ๊โทรมาเล่นนะครับผมนะฮะก็เป็นสายบุญอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่ช่วยอุปการะรถผมนะครับผม ก็พรุ่งนี้ท่านให้ผมเอารถไปคันเดียวนะครับผมท่านมีรถที่จะเปลี่ยนกลับมาคันหนึ่งนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าไปซื้อมาจากเพจไหนนะครับก็เลยว่าให้น้องจักรินเอารถไปคันหนึ่งเพื่อจะไปเปลี่ยนรถมาพรุ่งนี้เดี๋ยว เปลี่ยนกลับมาได้ยังไงเดี๋ยวโทรบอกนะครับผม อ่ะขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมขอบคุณพี่น้องนะครับวันนี้ก็มาท้องทุ่งนานะครับนี่ บรรยากาศประมาณนี้นะครับ นะครับ <coughs> นี่นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณพี่น้อง FC ทั่วประเทศนะครับ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม บรรยากาศประมาณนี้นะครับผมทางนั้นก็เขาทำไร่นาส่วนผสมก็จะปลูกมันด้วยนะครับปลูกมันแจมข้าวนะครับ เดี๋ยวก็น่าจะฝนไม่ตกแล้วก็น่าจะ รื้อนะครับผมรื้อเพื่อไปขาย ก็บางเจ้าก็เริ่มหว่านกันนะครับหว่านแล้ว นี่นะครับอันนี้คือบ้านแต้นะครับผมบ้านแต้นะครับ บ้านแต้ นะครับ เสียงนะครับเสียงกบเสียงเขียดร้องนะครับผมพี่น้อง FC น่าจะได้ยิน ก็พามาชมกันบรรยากาศนะครับอยู่ท้องทุ่งนานะครับพี่น้องนะครับ อย่าลืมช่วยอุดหนุนนะครับผมจักรินรถปลดป้ายด้วยนะครับ ทางช่องของผมขายแต่รถแท็กซี่ปลดป้ายนะครับผม วันนี้ก็พาพี่น้องมาชมทุ่งนานะครับบรรยากาศทุ่งนาของอีสานบ้านผมนะครับ <coughs> วันนี้ก็จะเตรียมเดินทางไปส่งพี่ปุ๊นะครับผมทางสุราษฎร์ธานี นะครับ ก็ วันนี้ก็นอนพักให้อิ่ม พรุ่งนี้ก็ขับรถกับช่างหลุนช่างนิวนะครับ เดินทางกันแต่เช้าเลยนะครับ เพราะว่าสุราษฎร์มันไกลนะครับ นี่นะครับ ขอบคุณนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมช่วยอุปการะรถผมด้วยนะครับ พี่น้องท่านใดที่สนใจหารถแท็กซี่ปลดป้ายนะครับชมคลิปแล้วมาเม้นให้กำลังใจด้วยนะครับนะฮะ เม้นแนะนำด้วยนะครับว่าทำรถสไตล์ไหนออกมาจะได้สวยๆนะครับผม รบกวน FC นะครับทุกท่านนะครับผมช่วยมาเม้นด้วยดูด้วยนะครับ ดูด้วยเม้นด้วยนะครับผมนะครับ ผมจะได้ทำรถออกมาที่สวยช่วงนี้รู้นะครับเพราะภาวะนะครับหนึ่งน้ำมันแพงมากนะฮะเงินหายากนะครับ พี่น้อง บางท่านก็กู้เงินกู้หนี้ยืมสินมา เพื่อจะมาซื้อรถผมนะฮะหลายเจ้าอยู่ นะครับ บรรยากาศดีนะครับผม นี่นะครับพาพี่น้องชมท้องทุ่งนาอีสานนะฮะ ไม่มีป่านะครับเป็นทุ่งนาเรียบเป็นแบบพื้นเรียบนะครับ ผม ทิศด้านนู้นก็จะเป็นตำบลธาตุนะครับตำบลธาตุ มีตัวตนนะครับผมนะฮะมัดจำมาไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าจะไม่ได้รถนะครับ อย่าลืมนะครับผมกดเป็นกำลังใจให้เยอะๆนะครับ ผมกดไลค์กดแชร์ให้เยอะๆนะครับ กดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผม ขอบคุณทุกการติดตามครับผมสวัสดีครับพี่น้องนะครับ ผม เดี๋ยว <laughs> ว่างๆจะพาไปชมคลิปใหม่นะฮะอันนี้ถ่ายให้ชม วันนี้ ถ้าไม่มีอะไรนะให้พี่น้องดูทุ่งนาแล้วกัน ก็พรุ่งนี้เดี๋ยวทำรถ คลิปที่จะไปส่งรถนะครับพรุ่งนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับ ไปสัมภาษณ์ช่างนิวก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพามาพี่น้องมาชมช่างนิวกันนะครับ วันนี้ทำเมื่อวานนี้กับวันนี้ด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวกลับกล้องก่อน ฝนตกบ่อยมากนะครับ ทางนี้นะฮะตกกันหลายวันละ <coughs> นี่ก็ ช่างเรานะทำงานนะครับ ไอ้ไปไหน เป็นยังไง
เรียบร้อยแล้ว
<laughs> ไอ้ <coughs> เปลี่ยนจากรายการมานี่หลายรายการนี่แมันบ่บอกให้ FC ฟังเนี่ย
หลายอยู่ครับเป็นหลายอย่าง
ส่วนมากที่เปลี่ยนนี่ยังเนี่ยคันนี้คันของพี่ปู่
คันนี้ก็เป็นหม้อน้ำ ปั๊มน้ำวาล์วน้ำ แล้วก็ซีลเพลาขับ
เผาครับเผาครับ คือปกติของมันบ่ได้เสียดอกแม่นบ่แต่ว่าเรา
เปลี่ยนให้ เปลี่ยนออกซื่อๆครับ
แนะนำลูกค้าเปลี่ยนเพื่อในการใช้ระยะยาว
แม่น
บางทีก็ ลูกค้าที่เป็นผู้หญิงใช้รถ อาจจะบ่รู้หม้องใดมันเสียแม่นบ่
แม่น
เราก็เลยดูแลให้แนะนำให้เปลี่ยน
น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยน
นะครับเล็งๆถึงเห็นการใช้งานแม่นบ่
ออก ครับ
เล็งถึงการใช้งานของลูกค้าเนาะ มื้อพี่ปู่เพิ่นให้เอาไปคันเดียวเด้ เพิ่นให้ไปคันเดียวพอเพิ่นว่าเพิ่น เสียรถที่เพิ่นซื้อมาจากทางอื่นมาเทิร์นกับคันนี้ เพิ่นว่าเราก็เตรียมอะไรที่มันจำเป็นไปก็แล้วกัน ที่เราสิใช้นะครับ เพราะเพื่อที่คันที่เพิ่นสิรีเทิร์นมานั่นบ่รู้ว่ามันสิเป็นแบบใด ก็บ่รู้คือกันว่าสิเป็นจั่งใดเราต้องเตรียมอะไรที่สำคัญไป
เดี๋ยวไปลอง
เป็นใด โอเคถือว่าตั้มทดลองขับมื้อนี้80กิโลลองรถเนาะ80กิโล
ลองรถ80 กิโล
เป็นจั่งใด
โอเคครับ ผ่านเลย ครับนิ่มๆ
นิ่มๆเลยแม่นบ่จวดๆ อันนี้ก็ฝนตกนะครับเห็นลำบากเนี่ยนะครับ พี่น้องนะครับเห็นลำบากเนี่ยนะครับ
แล้วเมื่อกี้
เพิ่งเลี้ยวนะครับ ครับของพี่ปุ๊นะครับคันนี้นะครับ ตัวคันนี้มันเป็นงานลอกสีนะครับ เป็นงานลอกสีทั้งคันเลย ผมขายให้ลูกค้าไปได้ประมาณ5-6 เดือน ลูกค้าไม่ได้ใช้ก็เลยเขาขายให้กลับขึ้นมานะครับนี่ประมาณ6 เดือนไม่ต้องห่วงนะครับ ว่ารถจะไม่ดีนะครับเพราะนี่เป็นงานลอกสีทั้งคันเลยนะครับคันนี้ <coughs> แล้วคันนี้ผมขายไปที่159,000 บาทนะครับ เป็นงานลอกสีนะครับ ลูกค้าเขามีความเอาง่ายๆว่า <coughs> คนเราก็มีความเดือดร้อนเรื่องเงินนะครับเนาะเรื่องเงินเรื่องทองนะครับ เรื่องเงินเรื่องทองนี่นะครับ งานลอกสีทั้งคันเลยนะครับ กระจกตัวนี้ก็สั่งเปลี่ยนเลยนะครับ เพราะว่ามันมีสะเก็ดหินด้วยมันแตกมันไม่แตกหรอกเป็นสะเก็ดหินนะครับ ประมาณจุดสองจุดเราก็ดูมันไม่สวยสั่งเปลี่ยนเลยนะครับนี่สั่งช่างเปลี่ยนเลย เอาสวยๆใสๆเลยนะครับเป็นสะเก็ดหินดูให้สวยงามๆเลย เหมาะสมราคาครับเนี่ยคุณภาพราคาไม่ต้องห่วงนะครับ การันตีให้เลยว่าสวยถูกใจแน่นอนนะครับ ดีกว่าจะไปซื้อรถราคาประมาณสัก300,000นะครับแต่ขณะนี้เราเช็คเอาไม่กี่บาทนะครับ ก็ได้รถดีแล้วนะครับผม <coughs> ฝนเพิ่งตกมานะครับผม
จะได้เตะอะไรไปนะเพื่อน
ขับทางไกลนี่แบบบ่ต้องพักเครื่องอะไรด้วยครับนี่
ได้ครับแต่สลับกันขับเลยแป๊บเดียว
เปลี่ยนกันเปลี่ยนคนไปคนขับ3 คน ไม่ต้องพักเครื่องเลย จะพักแต่ตอนที่กินข้าวกับเติมน้ำมัน
ครับไม่แค่นั้น
นะครับนี่รอดูเลยนะพี่ปุ๊นะครับผมนะวิ่งระยะเดียวเลยถึงนะครับผม เตรียมค่าทิปค่าอันนั้นไว้เลยนะพี่ปุ๊นะ ถ้าดูคลิปนะ เตรียมทิปพิเศษเลยนะครับอ่ะดูคลิปแล้ว พร้อมนะฮะพร้อมแล้วพร้อมไหมพร้อมไหมช่างพร้อมไหมพร้อมเดินทาง
พร้อมครับพร้อมไปใจ
รอรับได้เลย
ครับรอรับได้
สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขออนุญาตพักการถ่ายคลิปไว้นะครับ ผมนะฮะทั่วประเทศนะครับ อย่าลืมดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับนะฮะวันนี้เราแข่งฝนทำงานเลยนะครับฝนตกนะฮะด้านหลังนะครับนี่ฝนตกนะครับ เป็นอู่บ้านนอกนะครับ ผมอู่บ้านนอกนะครับ บรรยากาศนะครับ ผมเหมือนเดิมนะครับ พื้นที่ของภาคอีสานนะฮะไม่ได้อยู่ในเมืองกรุงเหมือนเขานะครับ ผมเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0933736126 นะครับ 0933736126 ครับผมเป็นเบอร์ไลน์เลยนะครับ <coughs> แอดไลน์มาได้เลยนะครับผม ทางเข้าบ้านนะครับผม <laughs> ดูนะฮะ ลำบากไหมล่ะ เป็นลำบากเราก็อดทนเอานะ เอาพี่คลิปนี้ผมขออนุญาตพักการถ่ายคลิปไว้ก่อนเด้อนะครับ เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย ดูคลิปแล้วนะครับ อย่าลืมมาอุปการะจักรินแท็กซี่ปลดป้ายนะครับ ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งทิ้งท้ายก็ขอบคุณ FC ที่ซื้อไปก่อนหน้านั้นนะครับ ด้วยจากใจเลยขอบคุณทุกท่านเลยที่ซื้อไปก่อนหน้านั้น แล้วก็อันไหนที่บกพร่องหรือพูดจาไม่ดีแล้วก็เช็ครถให้ไม่ถูกใจ ก็ถ้ามีความบกพร่องในก่อนหน้านั้นก็คือกราบขอโทษทุกท่านเลยนะครับ ที่ซื้อไปก่อนหน้านั้นนะฮะเราก็เต็มที่เราก็ทำจากใจนะครับ พี่น้องหวังว่า FC ทุกท่านคงเข้าใจผมนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ พี่น้องครับผมสวัสดีครับ